ฮัลโหลลูกค้านะคะ มาดูไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะ โอ้โหชุดนี้จะเป็นไม้เต็งนะคะ พื้นไม้เต็งแล้วก็ชุดนี้จะเป็นพื้นไม้ตะแบกนะคะ ลูกค้านะนิชาเหมารวมมีทั้งตะแบกแล้วก็ มะค่าก็มีนะลูกค้านะ ก็จะมาเหมารวมๆกันไปนะคะ สำหรับหน้าห้านะคะ หน้าห้ากับ ไม้ตะแบกจะอยู่ที่หน้าห้านะลูกค้านะ ความหนาก็คือนิ้วเต็มๆนะคะ แล้วก็ไม้เต็งนะคะ ก็คือนิ้วเหมือนกันนะคะ ลูกค้านะ คะ ชุดนี้จะมีอยู่3ตรงนะคะ ลูกค้าทั้งหมดนะ มีอยู่3ตรงนะคะ สวยๆกันเลยนะลูกค้านะ นี่นะคะ มาดูช่วงข้างๆกันนะคะ ลูกค้านะ สำหรับพื้นไม้ตะแบกนะคะ แล้วก็ไม้เต็งนะคะ ลูกค้า มีอยู่ทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่ยกกว่าๆนะคะ ลูกค้านะ นิชาจัดไปเหมารวมถูกๆเลยนะคะ ยกละ 6,000 นะคะลูกค้า นี่นะคะ ยกละ 6,000 นะคะ ชุดนี้นะคะ ยกละ 6,000 พื้นสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้เราเหมาตรงกันไปเลยนะคะ ลูกค้านะ เราเหมาไปเลยอยู่ที่ 25,000 นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ3ตรงนี่เราจะเหมาอยู่ที่ 25,000 นะคะ3ตรงนะคะ สวยๆเลย ทั้งหมดจะมีอยู่150แผ่นนะคะ ลูกค้านะ150แผ่น ตกยกไม่น่าจะถึง 6,000 นะลูกค้านะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าโอ้โหร้อนมากเลย